ผมว่าเอาละต้องยอมรับนะครับยังไงพรรคประชาชนก็ต้องยอมรับว่าการตัดสินใจทางการเมือง ในการโหวตคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย มันทำให้ผู้สนับสนุน นะครับ ของพรรคเนี่ยจำนวนหนึ่งซึ่งเราอาจจะไม่รู้ว่าจะวัดยังไงว่าเท่าไหร่นะครับ ตั้งคำถาม นะหรือไปจนไกลถึงสูญเสียความ เรียกว่าอะไรมั่นใจนะครับในการใช้วิจารณญาณ ทางการเมืองการตัดสินใจทางการเมือง ของพรรคซึ่งก็ต้องเป็นโจทย์แน่นอนในอนาคตเพราะว่า คงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่จะมีเหตุการณ์ที่จะต้องตัดสินใจยากๆในอนาคตแน่นอนนะครับก็นั่นคงต้องเป็นเรื่องของที่ผู้บริหารพรรคและก็ คนที่มีบทบาทสำคัญในพรรคนะครับต้องก็คิดไปเป็นบทเรียน นะครับแต่ว่าเอาละ มันก็ผ่านมาแล้ว ผมคิดว่าดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะถ้าถามผมว่ามองเห็นอะไรนะครับ เอาล่ะไม่ว่าผมมองว่าอย่างนี้ฮะ ไม่ว่าเราจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการที่ พรรคประชาชนโหวตให้กับคุณอนุทินแลกกับ การที่ ถ้าพูดกันตรงไปตรงมาก็คือเพื่อที่จะขอเสียงสว มานะครับโหวตให้กับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้เปิดทางไปสู่การมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นะครับ ในแง่หนึ่งเนี่ย ไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับ มันเป็นเหมือนกับการที่ เผชิญหน้า หรือประจันหน้ากับผู้มีอำนาจอย่างเปิดเผย นะครับในการที่บอกว่าจะยอมถอยกันคนละก้าวไหม นะครับยอมถอยกันคนละก้าวไหมไม่มีใครได้หมดเสียหมดนะครับ เอาละทางนี้บอกว่า อยากเป็นนายกนะแลกกับการ ยอมให้สวโหวต เพื่อให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่อันนี้แบบผมคิดว่ามันเป็นการ เผชิญหน้ากันอย่างตรงไปตรงมา โดยที่มีประชาชน นะครับรับทราบตั้งแต่วันแรก ถ้าถามว่าบทเรียนหนึ่งแล้วกัน อันนี้ที่ไม่ใช่บทเรียนสำหรับกระบวนการตัดสินใจของพรรคนะครับผมคิดว่า บทเรียนหนึ่งไม่รู้เป็นบทเรียนเปล่าผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สะท้อนดีกว่า ว่า มันก็น่าเป็นห่วงเมื่อมองการเมืองไทยไปข้างหน้านะครับในแง่ที่ว่ามันสะท้อนให้เห็นว่าคนที่มีอำนาจหรือคนที่พยายามที่จะ คือพลังทางสังคมพลังทางการเมืองแบบเก่าเนี่ยที่พยายามจะรักษาสภาวะแบบเดิมของการเมืองไทยของสังคมไทยเอาไว้เนี่ย ไม่ยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียว ผมคิดว่าอันเนี้ย คงไม่ได้เรียกว่าบทเรียนหรอกผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สะท้อนนะครับว่า อ้าวแล้วยังไงมองการเมืองไทยไปข้างหน้า นะครับ ถ้าไม่ถอยกันเลยแม้แต่ก้าวเดียวเนี่ย มันจะนำไปสู่อะไรนะครับหรือพี่ถึกบอกว่าโอ้เราอยากได้สสร แบบมาจากประชาชน 100% นะครับ ก็ต้องชวนคิดต่อว่า แล้วมันจะทำยังไงให้คนที่ไม่ถอยเลยแม้แต่ก้าวเดียว ในระดับที่ว่าไม่มีการเลือกตั้งสสรจากประชาชน ใช่ไหม20 หยิบหนึ่ง
ก็ยังไม่เอา
นะครับ ก็ยังไม่เอา นะครับ ในระดับที่ เอาละ กรรมาธิการเสียงข้างมากบอกว่าหมวด1หมวด2ไม่แตะ นะครับพรรคประชาชนบอกว่าถ้าบอกว่า คือไม่เห็นด้วยกับการห้ามแก้แต่ถ้าบอกว่า ยกหมวด1หมวด2เดิมมาไว้ก่อน นะครับก็ยังพอรับกันได้ใช่ไหมไม่ผิดหลักการก็ไม่เอาอีก ใช่ไหมครับอันเนี้ยมันก็ชวนคิดนะว่าถ้าพี่ถึกมองว่า เอ๊ะ แล้วเราจะผลักดันการเปลี่ยนแปลงที่เราอยากเห็นเนี่ยยังไงโดยที่ มันสามารถเปลี่ยนผ่านกันโดยที่สันติ เปลี่ยนผ่านกันผ่านระบบการเมืองปกติ นะครับหรือสุดท้าย มันต้องมีใครมาฉีกคือรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะไม่ถูกเปลี่ยนแปลงหรือแทนที่ฉบับใหม่ด้วยกระบวนการทางการเมืองปกติหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นโจทย์นะครับที่ผมก็คิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับซึ่งมันน่าเสียดายว่า สุดท้ายมันปฏิเสธไม่ได้ว่า เปลี่ยนผ่านการเมืองนะครับ ไปข้างหน้าเนี่ยมันคงไม่มีทางที่จะ ได้การเมืองแบบที่ในฝันของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแน่นอนมันคงต้อง ไม่มีใครได้ทั้งหมดไม่มีใครเสียทั้งหมดถูกไหมครับแต่ผมคิดว่าเราต้องการอะไรล่ะคือ ผมว่าโจทย์การเมืองไทยหลังการรัฐประหาร2 ครั้ง เรียกว่า ตั้งแต่มีความไม่พอใจรัฐบาลไทยรักไทยรู้สึกไม่พอใจกับสภาพการเมืองที่เป็นผลจากรัฐธรรมนูญ 40 ถูกไหมครับ รัฐประหาร2 ครั้งพยายามที่จะออกแบบระเบียบการเมืองชุดใหม่ นะครับซึ่งรูปแบบหนึ่งก็คือรูปธรรมหนึ่งก็คือผ่านตัวรัฐธรรมนูญที่พยายามจัดทำขึ้นมาครั้งแรกยังไม่พอใจอีก ใช่ไหมครับเสียของ ก็มาทำครั้งที่2ก็ต้องยอมรับว่ามัน มันยังไม่เกิด ข้อตกลงทางการเมืองหรือระเบียบทางการเมือง ชุดใหม่ที่สามารถสร้างความยอมรับได้ ถูกไหมครับ นะครับไม่มันไม่มีความต้องการที่จะแก้แน่นอนหรือ ฉบับแน่นอนแต่นี้โจทย์ก็คือว่าอ้าว แล้ว ระเบียบการเมืองไทยชุดใหม่ที่มันพอจะรับกันได้เนี่ย สำหรับทุกฝ่ายนะครับ ทุกฝ่ายที่มี เฉดทางการเมืองแตกต่างกันไปเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง ถ้าไม่มีใครยอมถอยกันเลยแม้แต่ก้าวเดียวใช่ไหมครับผมว่าอันเนี้ย สิ่งที่ผมคิดแวบแรกเลยเห็นปรากฏการณ์นี้นะครับ
คือ ปัญหาคือคนไม่พอใจที่ <coughs> พรรคประชาชนยอมถอยก่อน แล้วก็ ข้อที่หนึ่ง คือเชื่อถือได้อย่างไรมั่นใจได้อย่างไรถึงไปยอมถอย เพราะว่า หลายคนเขาก็มองว่าอันนี้มันไม่ใช่แค่ การเจรจากับพรรคภูมิใจไทยเพราะเรารู้อยู่ดีว่ารอบนี้พรรคภูมิใจไทยมีอำนาจอนุรักษ์นิยมอยู่ข้างหลัง แล้วเราไปยอมได้อย่างไร อันนี้คือประเด็นที่คนข้องใจ แล้วอันที่สอง คือ มันก็มีคนที่ข้องใจเยอะอยู่มากว่า ไอ้ตอนที่พูดกันจริงๆตอนนั้นเนี่ย ไม่ได้บอกกันตรงๆว่า เพราะภูมิใจไทยสัญญาว่าจะให้สวช่วยโหวตผ่านการแก้รัฐธรรมนูญ ซึ่งแน่นอนมันไม่อยู่ใน MOA เพราะภูมิใจไทยเขียนอย่างนั้นไม่ได้ มันเขียนไม่ได้แต่เขา แต่มันเกิดการตกลงกันระหว่างสองพรรค ใช่ไหม ทีนี้เกิดการตกลงซึ่งทุกคนตอนนี้ทุกคนก็ยอมรับหมดแล้วว่ามันมีการตกลงว่า เนี่ยภูมิใจไทยจะให้สวช่วยโหวตแก้รัฐธรรมนูญ ถึงแม้ภูมิใจไทยเองไม่พูดนะ แต่หมายถึงว่าพอเรายอมรับกันอย่างนี้แล้วคนจำนวนหนึ่งก็ไม่พอใจว่า จริงๆคุณเลือกภูมิใจไทยตั้งแต่แรกแล้ว ไม่ต้องถามประชาชนเลย ไอ้ที่ถามกันที่โหวตในสมาชิกพรรคในอะไรต่างๆจริงๆมันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็น สิ่งที่ เหมือนกับ เขาก็มองว่าเหมือนกับหลอกกันอ่ะ
เหมือนกับไม่ทำไมไม่บอกกันตรงไปตรงมาใช่ไหม
ทำไมไม่บอกกันตรงไปตรงมา
ผมว่า หนึ่งก่อนเมื่อกี้พี่บอกว่าคนไม่พอใจว่าทำไมยอมถอยก่อน อันนี้ผม ก็อาจจะมองได้หลายมุมเมื่อกี้ผมบอกว่าไม่ว่าเราจะเอาว่าไม่ว่าเราจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจครั้งนั้นก่อนเนาะ ผมกลับมองว่ามันไม่ใช่เป็นการ คือมองใน ผมมองว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นการถอยก่อน นะครับ มันเป็นการยืนประจันหน้ากันเลย ว่านี่คือข้อเสนอของเรา เป็นข้อเสนอของเราโดยเปิดเผย
ออกหมายความว่าเราเป็นฝ่ายเสนอ
ประจันหน้าเลย ใช่ผมคิดว่ามองมุมนั้นก็ได้นะคือว่านานมาแล้วก่อนหน้านี้ ผมมีโอกาสทานข้าวกับอาจารย์ธงชัย แกก็แน่นอนแกก็ไม่เห็นด้วย <laughs> ไม่เห็นด้วยแน่นอนการตัดสินใจแกก็เล่าให้ฟังอะไรเงี้ยแต่แกบอกแต่ผมชอบว่ะ มันแบบ เปิดหน้ากันแบบนี้ไปเลยอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับ ส่วน ไอ้ประเด็นหลังที่บอกว่าเอ๊ะเอ้าทำไมมันก็ไม่พูดแต่แรกเลยว่าจริงๆตัดสินใจเรื่องภูมิใจไทยไปนานแล้วนี่อะไรเงี้ยอันนี้ผมต้องพูดตรงๆว่า เราก็ผมตอบแทนผู้บริหารพรรคไม่ได้นะครับ แต่ผมเข้าใจว่า พรรคเนี่ย ไม่ได้มีคำตอบเดียวตั้งแต่แรก น่าจะเป็นแบบนั้น ไม่งั้นเนี่ยมันไม่แบบ ลังเลไม่มีกระบวนการคุยกันเยอะ น่าจะ ไม่ได้เรียกว่าสรุปไปแล้วตั้งแต่แรก นะครับ มันยังคงเลือกอยู่จริงๆระหว่างเลือกเอาถ้าพูดกันตรงๆคือโหวตให้พรรคเพื่อไทย โหวตให้พรรค ภูมิใจไทย ผมไม่เคยได้ยินว่าจะมีทางเลือกที่3นะคือไม่โหวตใครเลยเพราะว่ามันคงต้องเดินต่อไป ผมเข้าใจว่ามันถกเถียงกันระหว่างสองทางเรื่องนี้ ซึ่งเหตุผลในการสนับสนุนว่าทำไมคนโหวตแดงมันก็มีเหตุผล1 2 3 4แล้วก็มีข้อเสีย1 2 3 4โหวตน้ำเงินมีข้อดีกว่า1 2 3 4ข้อเสีย1 2 3 4ซึ่งหนึ่งในข้อดีนั้นก็คือ จะลองดูไหมล่ะเขามีเสียงสว แลกกันไหมเปิดหน้ากันเลย อันนี้ปฏิเสธไม่ได้นะ แม้ในทางการมันจะบอกไม่ได้ว่าสวอยู่ภายใต้คำสั่งของภูมิใจไทย นะครับแล้วจริงๆเขาอาจจะสั่งไม่ได้ทั้งหมดก็ได้นะครับ <laughs> อาจจะมีคนสั่งทั้งคู่ก็ได้ <laughs> อันนี้ถามว่าสุดท้าย ถ้าไม่ใช่ถ้าหรอกเขาเลือกไปแล้วมันเห็นสุดท้ายเขาเลือกโหวตให้น้ำเงิน โหวตให้น้ำเงินเขาเลือกก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะแน่นอน มีโอกาสที่จะได้เสียงสว นะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าการตัดสินใจคราวนี้มันตัดสินใจไปก่อนแล้วเพราะคุณต้องได้เพราะคุณต้องได้ต้องการเสียงสวทำไมคุณไม่บอกกันตรงๆตั้งแต่แรก ผมเข้าใจว่ามันอาจจะมองได้หลายมุมแต่ผมมองว่าเขาก็ถกเถียงกันจริงๆนั่นแหละ ว่าเขาจะโหวตแดงหรือโหวตน้ำเงินแต่ถ้าจะโหวตน้ำเงิน ข้อดีของมันคือเรื่องนี้ นะฮะแต่มันไม่ได้หมายความว่า ข้อดีอันนี้ของการเลือกทางน้ำเงินเนี่ยเท่ากับว่าคุณตัดสินใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วเรื่องนี้ทำไมคุณไม่บอกล่ะ ไม่งั้นผมว่าผมเห็นกระบวนการเขาเถียงกันผมว่าเขาเถียงกันจริงจังนะครับลังเลจริงๆนะครับตัดสินใจยากจริงๆ อันนี้เท่าที่เราเห็นนะ
ที่มีปัญหากันคือว่าจริงๆก็คือ มันมี การพูดให้ไขว้เขวกันดังอื่นเช่นจะเกิดทางตันทางการเมืองประยุทธ์จะกลับมาหรือว่าเดี๋ยวภูมิใจไทยกับเพื่อไทยกลับไปจับมือกันอะไรอย่างนี้ แล้วอีกอย่างก็คือว่าผมคิดว่าผมก็ถามหลายๆคนที่ไม่เห็นด้วย แล้วก็เจอแบบเดียวกันก็คือว่า คำตอบมันเหมือนแบบ ชนกำแพงยังไงก็ยังยืนกราน เชื่อมั่นว่า โหวตอนุทินดีที่สุดอะไรแบบนี้
อ้าวสุดท้ายเขาก็ต้องเชื่ออย่างนั้นสิไม่งั้นเขาจะ ตัดสินใจกันได้ไง
<laughs> แล้ว
แต่ว่ามันสะท้อนว่า มันถกเถียงกันหลายผมคิดว่าอย่างน้อยที่พี่ถึกเล่าอ่ะมัน ใช่ว่ามันถกเถียงกันหลายซีโอมากว่าทางไหนดีที่สุด
ใช่แต่ต้องบอกว่า ผู้สนับสนุนที่ระดับตั้งแต่ผู้ใหญ่ลงมาถึงแบบพวกธรรมดาทั่วไป แอคทิวิสต์ต่างๆเนี่ยนะพูดเหมือนกันหมดเลยคือทำไม เตือนมาแล้วมันไม่ฟัง <laughs> ทำไมเสนอมันอย่างนี้เฮ้ยมันไม่น่าใช่มันไม่น่าเป็นไปได้นะมันเหมือนชนกำแพงหมดเลย
เออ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 
เหมือนก็ตั้งใจกันมาก่อนแล้วเขารู้สึกอย่างนั้น
ครับ
มันเป็นความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ
เออ เขาอาจจะตั้งใจเผชิญหน้ากับกำแพงก็ได้ครับ
<laughs> ผมก็ไม่ชอบคำนี้อีกอะ
ผมว่า ก็ไม่รู้ถึงไม่มีใครชอบหรอกว่าไม่ถึงไม่เห็นด้วย
คื
<laughs> แต่ว่าอย่างนี้ผมว่า
อคำว่าประจันหน้าเนี่ย
เออเออ
มันไม่ใช่ประจันหน้ามันเหมือนเรายอมเขาอะไปยอมเงื่อนไขเขาก่อนได้ไงมันเหมือนคนรู้สึกว่าทำไมพรรคถึงลดเพดานลง
เออ
ใช่ไหมโอเคผมเข้าใจแหละว่าถ้าคิดไปถึงข้างหน้า ถ้าคิดมาถึงตอนที่แก้รัฐธรรมนูญนะ
อืม
ถ้า20.1มันผ่านเนี่ยผมก็ยังว่าโอเคนะ
ครับ
ส่วนตัวเนี่ยก็โอเคนะผมไม่ใช่แบบ
ครับ ครับ ครับ
ต้องไป idealist ถึงขนาดเลือกตั้งสสรหมดอะไรหรอก ผมก็คิดว่าโอเค 20.1มันเป็นการเปิดประตู ไม่ใช่ฉบับ ในฝันไม่ใช่การได้หนึ่งแต่เป็น 0.1 ก็ยังดี อะไรอย่างเงี้ยผมก็โอเคนะแต่สุดท้ายมันก็ไปหมดไง คือตรงนี้มันก็ถามว่าเราไปเชื่อเขาได้ยังไงไง
ครับ
คือเหมือนกับ
ก็อันนี้เราไม่
ไปเราเพดานเราสูงมาตลอดแล้วเราลดเพดานทำไม
เออ จริงๆเรานั่งเถียงกันก็ไม่จบ <laughs> เพราะเราไม่ได้ก็ตัดสินใจแต่ว่า
ใช่
เราไม่รู้หรอกว่าเชื่อหรือรู้อยู่แล้วว่ามีความเสี่ยงแต่ก็ต้องตัดสินแต่ลองดู นะครับ
นี่เนี่ย
แต่ผมให้ผมมองเนี่ยผมคิดว่า
คุณก็ไปด่าปิยบุตรอีกว่าใช้คำว่าทดลองเนี่ย
จะ เอ้าผมก็ไม่ว่าอะไร
<laughs>
คือผมว่าไม่มีใครเชื่อหรอกครับ ว่าโอ้โหพรรคภูมิใจไทย หรือ พลังอำนาจที่อยู่เหนือสวและพรรคภูมิใจไทยจะจริงใจ หรือแบบโหแก้แน่นอนอะไรแบบนี้ไม่มีทางหรอกครับผมว่าอันเนี้ย นะ เอาว่าเอาส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่ได้ตั้งอยู่บนสมมติฐานที่เชื่อแน่นอน นะครับ แต่สุดท้ายเราตัดผมก็ตอบแทน ผู้บริหารพรรค ไม่ได้ 100%
แต่คือ การตัดสินใจนี้มันก็เสียหายสิกับพรรค ใช่ไหมถึงตอนนี้เราต้องยอมรับได้ใช่ไหมว่ามันผิดตรงที่ว่า ผิดไม่ผิดจะเถียงกันยังไงก็ตามแต่มันเสียหายแน่
ก็เสียหายแน่นอนครับก็ผมว่าเดี๋ยวพูดไปก็พี่ถึงจะให้ผมมาแก้ตัวให้พรรคก็ไม่หมดคือผมว่าใช่ไหมเพราะว่าคนก็อยากจะ
<laughs> ก็เป็น commentator ไง <laughs>
อยากเห็นอะไรล่ะ ความรับผิดชอบหรือความยอมรับผิดอะไรแบบนี้แต่ผมอธิบายไปมันก็กลายเป็น ไม่ใช่สิ่งที่คนอยากฟังอีกใช่ไหม แต่ว่าผมก็มองว่า ใช่เสียหายแน่นอน นะครับ โจทย์ซึ่งเขาผมว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ยอมแลกกับการเสียหายตรงนั้น กับสิ่งที่ เขาคิดว่ามันมีโอกาสที่จะ คุ้มก็ได้กับความเสียหายนี้ นะครับซึ่งแต่สุดท้ายก็เขาไม่ประสบความสำเร็จก็ต้องเป็นบทเรียนอย่างที่ว่านะครับว่า อย่างเงี้ยมันถูกไหม การที่ บางคนบอกว่า ยอมเผาตัวเอง เพื่อ ลองแลกกับสิ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ยากมากหรือคุณน่าจะรู้อยู่แล้วว่า มันเป็นไปไม่ได้มันตกลงมันคุ้มไหม นะครับซึ่ง ถ้ามีเรื่องที่คุณต้องยอมเผาตัวเองเพื่อ คือพูดในความหมายที่ว่า ต้องยอมตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเพื่อแลกกับคะแนนความนิยมของตัวเองแต่คุณเชื่อว่ามันถูกเนี่ย ไม่ว่าในแง่มุมที่บวกหรือลบนะ ใช่ไหม พรรคจะ ยอมตัดสินใจแบบนี้ไหมในแง่ที่บวกอ่ะเช่น ปัญญาชนฝ่ายก้าวหน้าอาจจะชอบเช่นตัดสินใจยื่นแก้112เงี้ยบวกไหมแต่พรรครู้ไหมว่า เสียความนิยม หรือเสี่ยงใช่ไหม อันนี้ ในทางกลับอีกแบบหนึ่งก็คืออาจจะตัดสินใจในทางที่รู้สึก ว่าเฮ้ย ทำไมคุณยอมถอยทำไมคุณ เลือกที่จะเสี่ยงแบบนี้ในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อีกแบบหนึ่งเลยเหมือนกัน ถูกไหมครับ งั้นก็คงเป็นโจทย์เป็นประสบการณ์ นะครับที่ พรรคก็ต้องคงเป็นบทเรียนแหละ นะครับ
ความหมายของบทเรียนเนี่ยก็คือว่า ถ้าอย่างนี้ต่อไปพรรคควรจะฟัง คนที่ค้าน ซึ่งไม่ใช่ทั้งสมาชิก อาจจะเป็นทั้งสมาชิกและไม่ใช่สสและไม่ใช่หรือว่า คนนอกคนที่อยู่แวดล้อมอะไรต่างๆเนี่ยมากขึ้นไหม เพราะเหมือนกับว่า
เฮ้ยผมว่าเขาก็ฟังนะเอางี้
ก็ การตัดสินใจครั้งนี้มันเหมือนกับ
to be fair นะ ผมว่าไม่มีใคร
<laughs>
แล้วผมยังไม่เห็นเอาเท่าที่ผมเคยฟังแล้วกัน ผมยังไม่เห็นอะไรที่มุมมองที่ ไม่อยู่ใน การตัดสินใจอะ ไอ้ที่บอกว่าคุณไม่รู้เหรอว่ามันเป็นไปไม่ได้หรือว่าอะไรเงี้ย มันอยู่ในการเท่าที่ผมรับรู้แล้วกัน มันอยู่ในการถกเถียงหมดละ นะครับก็แต่สุดท้ายไม่ว่าจะยังคือ ผมเชื่อว่าต้องฟังแน่นอน นะเอาเชื่อแล้วกันแล้วก็ลังเลมากๆนะครับแต่สุดท้ายมันต้องมีคนตัดสินใจ นะ แล้วก็รับผิดชอบกับการตัดสินใจผมคิดว่าประเด็นมันอยู่ตรงนั้น
ตรงนี้สิ การรับผิดชอบยังไงล่ะ
อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ ว่าจะยังไง
ก็มีความรับผิดชอบคือคนที่ตัดสินใจเรื่องนี้ควรที่จะ อะไร
ก็ผมคงตอบแทนไม่ได้นะ มันอาจจะเป็น timing หลังเลือกตั้งก็ได้ นะครับ อันนี้แบบ อันนี้มันก็คงจะมีหลายรูปแบบนะครับ
ก็บอกว่าคน ย้ำอีกทีว่าคนก็ยังคาใจว่า แม
แน่นอนแน่นอ้น
แต่การทำโพลของสมาชิกพรรคของผู้ปฏิบัติงานพรรคเนี่ยมันก็เหมือนกับไม่ได้บอกหมดนี่
ว่า
ว่าเลือกภูมิใจไทยเพราะอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย สมาชิกพรรคส่วนหนึ่งมันก็โหวตเพราะว่าความไม่ไว้วางใจเพื่อไทยความเกลียดเพื่อไทย ความกลัวประยุทธ์จะกลับมาอะไรต่างๆเนี่ย
ผมว่าคนที่ไม่ว่า แกนนำสสหรือผู้สนับสนุนที่ เห็นไปทางแบบเนี้ยเขาคงมีหลายเหตุผลนะผมเชื่อว่ามันไม่ได้มี อะไรอ่ะเหตุผลเดี่ยวๆเหตุผลนึงหรอกมันเป็นองค์ประกอบ นะผมรู้สึกว่าแต่ว่าสุดท้ายอะยังไงก็แล้วแต่แหละ มันคงไม่ได้เป็นเรื่องที่ต้องมา แก้ตัวกัน แต่มันก็เป็นบทเรียนใหญ่สุดก็อย่างเมื่อกี้เรื่องนึงอะนะครับนอกจากกระบวนการตัดสินใจที่ดีทำให้เกิด มันดีพอกว่านี้ไหม ใช่ไหม การมีส่วนร่วม ต้องมีส่วนร่วมระดับไหนถึงจุดจุดหนึ่ง การมีส่วนร่วมเป็น มากหรือน้อยเกินไปก็มีปัญหาจุดลงตัวอยู่ตรงไหนใช่ไหมไม่งั้นคุณตัดสินใจอะไรไม่ได้สักอย่าง ใช่ไหมการมีส่วนร่วมมากดีในเชิงประชาธิปไตยแต่ในบางเรื่องบางสถานการณ์อาจจะมีปัญหา เชิงลบของมันบ้างเหมือนกันใช่ไหมครับก็ต้องว่ากันไป นะนั่นในแง่กระบวนการสอง สุดท้าย ไม่ว่าผมคิดว่าจะต้องมีอีก ที่พรรคจะต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆและ แลกมาด้วยความนิยม นะครับ เพื่อสิ่งที่พรรคคิดว่า เป็นประโยชน์ ใช่ไหมครับเป็นประโยชน์ในความหมายเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ นะครับ อีกแน่ แน่นอนเราไม่เห็นด้วยแน่ถ้าตัดสินใจเพื่อแลกกับผลประโยชน์ส่วนตัวนั้นว่ากันไปนะถ้าเราพบว่ามีแบบนั้นอันนี้ถล่มกันเต็มที่แน่นอนแต่เพราะว่าจุดหนึ่งอ่ะมันจะต้องครั้งนี้จะไม่ใช่ครั้งสุดท้าย ที่พรรคจะต้องตัดสินใจแลก สิ่งที่ ความนิยมส่วนตัวกับสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นประโยชน์ ไม่ ส่วนเราจะเห็นด้วยว่าเป็นประโยชน์จริงหรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะ ไม่ว่าจะในมุมที่ เราเห็นด้วยหรือเรา ไม่ว่าจะตัดสินใจไปในสิ่งที่เราเองอะสนับสนุน หรือเราไม่เห็นด้วยแต่ใช่ไหมนึกออกไหมผมเมื่อกี้อย่าคิดแค่ อย่าไปมองแค่เรื่อง โหวตอนุทินผมลองย้อนกลับไปเรื่อง ที่ ซึ่งตอนนั้นผมเป็นเลขาที่สสถกเถียงกันว่าเฮ้ยเรื่องนี้ เรื่องการบังคับใช้112ในสถานการณ์แบบนี้มันไม่เป็นผลดีกับการเมืองแน่ไม่เป็นผลดีกับระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขด้วยแต่ถ้าพูดไปเนี่ย มันเป็นของร้อน เสียความนิยมแน่ คล้ายๆกันเลยแต่คนอีกด้านหนึ่งเลยนะ เราในฐานะพรรคการเมืองจะตัดสินใจอย่างไร ใช่ไหมอันนี้ผมจะยกหามันมีหลายมุมนะครับ แต่เหตุการณ์ทำนองนี้จะไม่ใช่เหตุการณ์ ครั้งสุดท้ายผมเชื่อ คือถ้าเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดพรรคประชาชน ไม่มีสถานการณ์แบบนี้อีกแล้วมันอาจจะหมายความว่า คุณจะตัดสินใจโดยอิงกับเรื่องความนิยมอย่างเดียว อันไหนที่ตัดสินใจแล้วฝืน กระทบกับความนิยมจะไม่ทำเนี่ยผมคิดว่าพรรคนี้ไม่มีประโยชน์ที่จะดำรงอยู่อีกแล้ว
แต่อธิบายอย่างนี้ก็
ไม่ว่าในแง่ใดแง่หนึ่งนะครับ
มันย้อนอยู่นะ <laughs> คือคนจะรู้สึกว่า โดยเฉพาะสาย activist สาย ขบวนการฝ่ายก้าวหน้าจะมีความรู้สึกว่า ไอ้อย่าง112สิตัดสินใจถูกละ ถึงแม้ว่าอาจจะไปเสียความนิยมตรงอื่นแต่มันแสดงจุดยืนหลักการ
ใช่ไหมแล้วก็ ถูกผู้ปฏิบัติการพรรคด่าเหมือนกัน
แต่อันนี้คือ
ก็ถูกผู้ปฏิบัติการพรรคด่าเละเลยว่าทำไมทำแบบนี้ขยายงานไม่ได้ โดนด่าเลย
รอบนี้มันคือเหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าหย่อนเพดานลงมาเองอ่ะ
ก็ถูกไงครับก็ผมพบ
คือ เราเคยเพดานสูงแล้วเพดานสูงอันนั้นมันทำให้เรา
เอาไม่เพดานสูงนะเพดานสูงก็ต้องเสนอยกเลิก
ชนะแล้ว ไม่ใช่หมายถึงว่า
<laughs> ไม่แต่ว่าผมแค่บอกว่า
คือตอน66อ่ะ เลือกตั้ง66เนี่ยพรรคมากับเพดานที่สูงแล้วก็
ใช่ใช่
การมุ่งหรือโครงสร้างใช่ไหมฮะอันนี้คือ ถึงมันไม่ชนะในแง่ที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลใช่ไหมแต่ธนาธรก็พูดเองว่ามันคือการต่อสู้ ยกความคิดคนใช่ไหมเอาชนะความคิดคน
ผมถึงบอกว่าต้องแยก ผมว่าแยกสองเรื่องไง
แต่ว่าพอถึงตอนนี้เราไปหย่อน เพราะเราคิดว่าถึงแม้เราจะคิดว่าเป็นการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อการแก้รัฐธรรมนูญแต่เราไปหย่อนเอง ไปหย่อนให้เขาอย่างเงี้ย เพื่อเอาภูมิใจไทยเข้ามาอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้ว่าอำนาจรัฐธรรมนูญคนไม่พอใจตรงนี้ตรงที่รู้สึกว่าแล้วเราไปหย่อนทำไมอ่ะจากที่เราแบบเคยแบบ คือถ้าหลังเลือกตั้งเนี่ยเรารับได้นะ ถ้าคุณชนะเลือกตั้งมา200เสียงสมมตินะ
เออ
แล้วคุณแบบจะเป็นรัฐบาลเนี่ยเจรจากับขั้วอำนาจ เจรจาว่าโอเค เราอาจจะยอมเว้นบางอย่างอะไรบางอย่างแต่เราขอทำบางอย่างอะไรเงี้ยยกให้บางอย่างผมว่าอันนั้นคือการเจรจานะ
คือครับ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 
ทำได้นะ เรารับได้นะแต่อันนี้คือ
ครับ
ทำไมตั้งแต่ต้นเลยอย่างเงี้ยยังไม่ทันอะไรเลย
คือผมคิดว่าเราคงมาถกกันไม่จบพี่ถึกคือผมแค่จะบอกว่า ก็ยอมรับว่ามันเป็นบทเรียนถูกไหมครับ และ มันจะมีเหตุการณ์อะไรทำนองนี้ เกิดขึ้นอีกแน่ ใช่ไหมครับไม่ว่าจะ ดังนั้นเนี่ยก็คงเป็นโจทย์นะครับที่ พรรคจะต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆที่มีคนทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วย นะครับแม้ทั้งในหมู่ผู้สนับสนุนด้วยกันเอง นะครับไม่ว่าจะในมิติว่าเฮ้ย ไปไกลเกินไป ใช่ไหม
ถอยเกินไป
ถอยเกินไปแต่สาระสำคัญ
<laughs>
ที่มันจะเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นมิติไหนคือหนึ่งกระบวนการตัดสินใจ ใช่ไหม ที่มี ที่ดีที่สุดมันจะเป็นยังไงจากบทเรียนทั้งสองแบบใช่ไหมมีส่วนร่วมแค่ไหนจะจบยังไง ใช่ไหมครับแล้วเมื่อตัดสินใจไปแล้ว การรับผิดชอบต่อการตัดสินใจจะเป็นยังไง นั่นคือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองก็คือ เมื่อถึงจุดที่คุณต้องตัดสินใจ แล้วมันแลกมาด้วย ความนิยม คุณจะ คิดยังไง ใช่ไหมครับ ซึ่งผมก็บอกว่าไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจครั้งนั้น หรือในอนาคตที่จะเกิดขึ้นมันเป็นการตัดสินใจที่เราเห็นด้วย หรือเราไม่เห็นด้วยแต่ถ้าต้องมาแลก ด้วยผลความนิยมของพรรคเนี่ย ก็มีอีกแน่พรรคจะ จะตัดสินใจบนพื้นฐานของอะไร ใช่ไหม ยุทธศาสตร์ทางการเมือง ใช่ไหมหรืออะไร หรือสุดท้ายพรรคจะ แค่ บอกและต่อไปถ้าเสียความนิยมทางการเมืองไม่ตัดสินใจ อันนี้จะแย่ที่สุดอันนี้จะแย่ที่สุดซึ่งถ้าถึงระดับนี้เนี่ย ถ้าพรรคสุดท้ายเดินไปถึงระดับนี้เนี่ย ผมว่าเราไม่มีเหตุผลที่จะมีพรรคการเมืองนี้อยู่ นะครับ อันนี้ผมพูดว่าเดี๋ยวมันจะมีอีกแน่แต่ว่าไม่รู้คราวหน้าจะถูกใจพี่ถึกก็ได้
<laughs> ไม่แต่ผมคิดว่าติ๊กไว้หนึ่งคือเรายังไม่เห็นความรับผิดชอบ
ก็ผมอันนี้
แล้วถ้ายังไม่มีความรับผิดชอบก่อนเลือกตั้งเนี่ย มันจะคืนคะแนนเสียงยังไง
ก็ไม่รู้ นะครับ แต่ผมเชื่อว่าหลังเลือกตั้ง มันคงจะมีการ ปรับตัวครั้งใหญ่นะครับ ผมเชื่อว่าผู้บริหารพรรคพร้อมที่จะ แสดง accountability อะไรบางอย่าง นะครับ กับสิ่งที่เกิดขึ้น
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube matichon TV กันด้วยนะครับ